ลองฝั่งนี้ดูมั้ง กัดปะ นึกว่ากัด เฮ้ยปลากัดป่ะพี่ กัดแล้วว่ะไอ้เหี้ยน้ำตื้นๆเลย โอ้สายวิ่งใหญ่เลย ดูสายวิ่งนะครับผม วิ่งเข้าฝั่งนะ เชี่ยเดี๋ยวมันคลายไปตัวนะครับในตัวที่สองอะลอง เฮ้ยคลายอยู่ไหนวะ หูปลาใหญ่ เครื่องเฉยเลย หู ไม่น่าเชื่อครับไซส์นี้อยู่น้ำแค่นี้ โอ้ โห เจียวโอ้ยเดี๋ยวคันหัก
โอ้ย
เดี๋ยวคันหักโอ้โห ยังไม่ได้เชื่อมีไซส์นี้น้ำแค่นี้ โอ้โห8 ขีด ประมาณ ครับช่อนนะประมาณ8 ขีด ไซส์สวยไซส์สวย พี่นี่เยอะมีหลายตัว
ฮะ
ทั้งสองฝั่งฝั่งก็ใหญ่
มันหลบไปอยู่ใต้ต้นโพ
ดูคันดูคัน คันเลย แล้ว มันพระเจ้าค่ะ ไซส์สวยนะครับ สวัสดีครับปลากัดอีกแล้วนะครับผม ไม่ได้เปิดกล้องนะกลัวเมมมันเต็มจะถ่ายตอนชอบปลากัดนะครับเฮ้ยเข้าป่าอีกแล้วพี่
ระวังมันมีตอนะใหญ่นั่นน่ะ
โอ้โห
พัน
พี่ เอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ย ลงมาดิเดินลงมาหน่อย รถมันเดินไปทางขวามือ แน่
ยกก็ยกขึ้น
ก็คันนะ
เพราะมินแล้วติด วิ่งเอาตรงนี้ดีกว่าพี่ ยืนตรงนี้เลยนี่ช่วยกันไล่มีหลายตัว ที่มา เดี๋ยววัดแน่พี่ สายสวยนะครับผมช่อน ปลากัดนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่วะเหยื่อตกน้ำกัดเลยนะ วิ่งเข้าป่าแล้วไม่ขายแล้วตรงเนี้ย สายสวย สายสวย ครับผมมาช่อนนะสายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว วิ่งเข้าผักเดี๋ยวพี่ผมงัดได้ผักมาตัวที่สี่ตัวที่ห้าเนี่ย
วิ่งเข้าผัก
โอ้วิ่งออกนี่มาสวัสดีเฮ้ยคาย ปะวะ
ยัง
นี่วัด งัดไปกับผักมาตัวที่ห้าแล้วครับงัดไปกับผัก อู้
หลุด
เครื่องนั้นตัวเนี้ย 3-4 ขีดเลย เฮ้ยหลุดได้ไงวะมันเกี่ยวพันผักมาพันผักมานะ